เบิ่งปลานิลนะพี่น้องเด้อปลานิล เห็นบ่
ไล่กัน
ปลานิลไล่กันอยู่นั่นเด้อ
บ่มีโฮมนั่งหนีเนาะมันมีโฮมนั่งหนี นั่งข้าวเดียวเดี๋ยวมาหม่องเก่าอีก นี่
เบิ่งมีแต่ปลานิลนะพี่น้อง
ปลานิลหลาย
ปลานิลหลาย แต่โตบ่ใหญ่ปานใด
น้ำมันมีบ่อนเลิกบ่อนตื้นเด้มันขึ้นมาหากิน
นี่ครับให้เบิ่งบรรยากาศด้าน ข้าง อันห้วยที่สิมายิงนะครับ
ต้องแกะ ไป
เมื่อวานเห็นเพิ่นมาดำน้ำยิงปลาอยู่ครับพี่น้องเบิ่งปลาเพราะพี่น้องแนมบ่เห็นดอก คันมาดำน้ำยิงปลานะว่าบ่ฮู้อันแต่บ่ฮู้ว่าเพิ่นได้หลายบ่ นี่ครับ มาถึงหมายที่เฮาสิยิงแล้วนะครับ พุ่นเด้อหม้องที่สิยิง เดี๋ยวสิพาย่างไปหาหมายนั่นเด้อนะ หมายอยู่หั่น เดี๋ยวพ่อหันมาทักทายก่อน
สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้สิมายิงปลาหม่องเก่านี่ละหม่องปลาคอที่เคยได้วังยิงไปวัง4-5 มื้อว่าหั่น กะจังไดกะสิได้แต้มบ่มื้อนี้กะเดี๋ยวมาลุ้นเถอะเบิ่ง
ครับรอลุ้นเบิ่งนะครับเด้อ หมายนี้ก็สิมาเป็นครั้งที่สอง นี่แหละครั้งนี้เป็นครั้งที่สอง ครั้งนั้นได้ปลาคอ ถ้าจำบ่ผิดได้ปลาคอสองหรือเปล่า
สองโต้สามโต้
โอ้ขี่มาเมื่อกี้พี่น้องปลานิลหลายครับ ถ้ามันตัวใหญ่กว่านั้นก็สิพอ นั่งยิงอยู่ ก็สิพอตากแดดสู้อยู่
ฟังห่วย อยู่ฟังห่วยฟัง แต่ว่าบ่มีห่มดอกให้นั่ง
อยู่ในห้วย
นั่งตากแดด ปลาบ่ขึ้นง่ายปานใดเด้อนั่งตากแดดมันก็โดนแห้งเด้อ
บรรยากาศสุดยอดเลยครับเงียบๆเลย เงียบดี มื้อนี้โอเคเลยนะครับบ่มีคนผ่าน สุดเทื่อนั่งไปนั่งมามีคนมานั่งนำก็มี โอ้เพิ่นมานั่งนำเพิ่นบ่ลี้บ่หยังเด้ นี่ครับ
ปลาบัง ปลากระ
จำได้บ่น้อพี่น้องน้อจำได้บ่ว่าหม้องนี้เคยมาแล้ว
มาของเข้านั่น
<laughs>
ยิ่งมวนตัวนี่เลย ปลาขึ้นดิ ยิ่งหอดปลาถึงเลยมื้อน่ะ
นี่ พี่น้องสิคุ้นหน้าคุ้นตาแล้วล่ะครับสถานที่ เบิ่งปลานิลเพิ่นแตกลง
มันเงียบ
ปลานิลเพิ่นแตกลงไปว่าคั่น ออกไปจากหันแล้วว่าคั่น บางที ปลานิลหน่อยอะ
ปลามันแล่นขึ้นมากินข้างบน
พี่น้องเนี่ยมึงเห็นเนาะ นี่มาแล้ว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 ฝูงปลานิลพี่น้องมาแล้ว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 
อันนี้หน่อย นี่
นี่
ก็มาไก่พัง
แม่ มาเสยเลย
แต่ว่าหน่อย
สุดยอดเลยนะครับพี่น้องไม้หม่องนี้ ครับเดี๋ยวให้เตรียมอุปกรณ์เตรียมหยังแล้วกันนะครับพี่น้องเนาะก็จังสิได้ถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับก็อนุญาตก่อนเด้อ กับพี่น้องตัวนั้นถ้าพุ่นขึ้นแล้วนะครับพี่น้องเด้อขึ้นแล้วเอา นั่น
ถึก
หงายพ่อหงายท้องอีกแล้ว โว้ย กำลังสี่ไปทางพุ่น ว่าทั้งปีไปขึ้น
ปลาคอโตเท่าๆ
ถ่ายท่านบ่เนาะท่านอยู่มั้งเมื่อกี้ แต่เมื่อกี้ถ่ายท่านขออภัยด้วยครับเด้อพี่น้องเด้อ เมื่อกี้ถือแล้ว เห็นหงายท้องเลย
ลงไว้ผลเนาะ
เบิ่งเห็นบ่ ถ้าพุ่นป้ายยังเนาะมันขึ้นกำลังสิบอกให้เบิ่งนี่มาแล้วดึงมาแล้วนี่ ขึ้นดีคักทั้งพุ่น ทั้งพี่ก็ขึ้นเพราะทั้งพี่ เป็นปลาคอตัวบ่ใหญ่นะครับตัวบ่ใหญ่ปานใด ตัวกำลังงามล่ะเบิ่งน่ะ
ของแหน่ผันเลยเนาะมึง ผันแหน่เลย
เกี่ยวแหนมาเลย เดี๋ยวมันสิลงไปเดี๋ยวมันสิลงไปอย่างเดียวเลยนั่น พอล็อกคอหน่อย ปลาสิลงไปอย่างเดียว มาครับเบิ่ง ขนาดโตเด้อ เบิ่งท้องขาวๆให้เบิ่ง นี่ ขนาดแบบบ่ใหญ่ปานใดนะครับบ่ใหญ่ปานใด
ได้โตเท่าๆ
โตส่ำนี้ก็ถือโอเคแล้วล่ะ มันเป็นปลาอิหยังหรอครับพี่น้อง แปลกๆโตแปลกๆกันสิว่าคือปลาสูตรปลาหยังสิ แม่นบ่ล่ะ
ปลาสูตรไล่สวบเงียมั้ง
ออกเลย ตัวนี้ก็บ่ใหญ่ปานใดครับพี่น้องตัวส่ำ2 นิ้วกว่าๆยิงบ่ไกล
ป้าขึ้นหา ป้าขึ้นไล่สวบกินปลาหน่อยแน่ๆมันก็มีแต่รุ่นเท่าๆนี่ละ หาตัวใหญ่อีหลี
แต่ตัวเมื่อกี้ มันเป็นปลาอหย่างปลานั่นมันก็ปลาสูบเพิ่นยังเอะใจอยู่ยิงบ่ไกลเลยครับเด้อพี่น้องเด้อจังหวะนี้อยู่ไกลๆเลยนะครับคงสิบ่พลาด สุดยอด มาทันยิงปลานิลอยู่พอ
บ่ได้ยิงเลยปลานิลคงสิบ่มาข้างนี้มั้ง
แต่ก็นั่งโดนเอาได้เมื่อกี้บ่เห็นปลานิลลอยมาจักโต
ปลานิลนี่สอบไปขึ้นอยู่ฝั่งข้างพุ่นที่มายิงมือนั่น
พุ่นครับหมายที่ยิงมือก่อนเด้อครับเด้อที่ได้ปลานิลใหญ่ก็อยู่พุ่น แต่ปลาคอใหญ่ก็อยู่พุ่น บ่ฮู้มันไปอ้ออิหยังกันอยู่ฝั่งนั้น
อันนั้นมันมีน้ำเลิกมีสาเลิกตัวนี้ก็เลิกคือกันแต่มันเป็นสาหน่วยเดียว
มันเป็นแนวกั้นนี่มันเป็นแนวกั้น
มันเป็นคู่สา
นี่มันมีทางเข้าทางเดียวนี่ มันบ่ได้เปิดกว้างคือหม้อง
แต่ว่าตัวนั้นมันสาหลายหน่วย สาเป็นสุ่มเป็นสุ่มอยู่เลย
บ่เป็นหยังครับโตก็งามอยู่ อยากยิงปลานิลเนี่ยพี่น้อง มัน เป็นตะเบิงดีครับ กินแซ่บนำ <laughs> ผมมากินปลานิลนะครับ นั่งอยู่นี่คือสิบ่ต้องได้ใส่แว่นยากเนาะพ่อเนาะ
บ่ได้ใส่แว่นดอก
มันบ่เหลื่อมตาปานใด
น้ำมันพอเบิ่งได้อยู่
ขึ้นดูครับปลากระเด็น ครับพี่น้องตอนนี้พอเพิ่นหมอบไปยิงนะครับ ปลาคอตัวหนึ่งขึ้นแน่ๆ พุ่น ขึ้นบ่ยอมลงเลยมึงเด้อ เป็นไงบ่ ฮะปลาคอใหญ่ ครับ โน่เดี๋ยวยิงอยู่ โอ้คนนี้แต่เดี๋ยวยิงอยู่ อยู่ซื่อๆอยู่
มานอนทั้งไหน
นะเฮ้ยกำลังซื่อๆอยู่
มารอสัวป้าหน่อยแน่
ครับพี่น้องเด้อเบิ่งเด้อนี่ ผมมาถึงแล้ว ไอ้
นี่เด้ตัวนี้ไง
อู้เบิ่งแน่ดินเลยเบิ่งดึงอู้ไฟขึ้นเลยนั่น ไฟขึ้นเลยนั่น ไอ้ดึงมาเบิ่งอย่าเห็นโตมันไอ้อู้ อู้อู้อู้ดึงยากคักสู้สู้
มันผ้า มันผ้าอยู่
สู้เสยเอ้า
มันผ้าลูก เนี่ย
โอ้นี่เห็นลูกดอกแล้วนี่ นั่นเห็นไหมพี่น้องดีแล้วนั่นอู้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  อู้อู้
อยู่
เอ้าอยู่บ่เนาะไม่ได้ขาดแล้ววะติดแหน่แล้วเออพ่อ พันแหน่แล้วพันแหน่แล้วนั่นขึ้นอุ้ยกระโดดขึ้นเฮ้ย โอ้
ยันหอดลูกดอกรุดไปตั้งนั้นเลยนี่
ลูกดอกตีลูกดอกสิรุด
ป้าใหญ่เด้ตัวนี้ ตัวงามอยู่เลย
โอ้ตัวงามอยู่ตัวงามอยู่ ก็บ่ได้ไงให้ปานใดดอกแต่กำลังดีเลยสำนี่ พอนะดู เออ กดใส่กระดิ่งไว้ เอายกขึ้นมาเลยยกขึ้นมาโยนมาโยนมา นี่ โอ้ตัวงามพี่น้องตัวงาม ตัวงามเลย ปถอดออกจกเหงือกขึ้นมาโซ่ได้มั้ง ไอ้ยะ หมอบมันยิงก็ได้ เสียว
ลอยอยู่ทั้งแหน่
เสียวเทปสมใดพี่น้อง มันก็อยู่ซื่อๆแหละป้าคอตัวนี้
มันดักถ้ากินปลาหน่อยแน่แน่
นี่ครับจกเหงือกไว้เลย
เฮ้ย ว่าแต่สิบ่ได้
โอ้ตัวนี้ตัวงามป่ะเอานะตัวนี้ตัวงามดี ไปถือใส่
ตัวนั้น นี่เด้
โอ้นี่ดิแพ้อันนี้แม่นแพ้เขาดิแพ้ออกดินี่
นี่
โอ้นี่
มองเขา
ไม่ออก
กาใส่กลางโต๊ะไปถือเกือบ
ไปเอาไปรวมกันตัวนั้นเลย เรียบทายบ่ทันครับมีแต่เพิ่นย่างมากก็บ่บอกกันว่าสิมายิงว่า มาบอกกันช่วงพี่ล่ะเกือบทายบ่ทัน
เห็นมันลอยหย่ำปลาหน่อยอยู่ในแหน
มันลอยสวบ
เลยล่องจอบมาเบิ่งว่าบักคาได้ยิง
ก็เห็นมันสวบอยู่สวบตั้งแต่ต้นๆนั่นแหละ
มัน
ว่าแต่บ่แม่นป้า
ลอยสิสวบปลาหน่อยอยู่ในแหน ก็เลยเสียงจอบมาเบิ่ง ว่ามันสิลงบ่
คันโตเมื่อกี้ ได้ซ้ำต้นนี้ก็สิงามดีครับสองโตแต่ต้นนั้นก็สิน้อยไปแหน่ พอถือสองโตมารวมกันเลยบ่ไหนถืออันสองโตมาโซ่เลยบ่ อันเพิ่นให้เพิ่นเบิ่ง ครับเดี๋ยวสิให้เบิ่งถ่ายเบิ่งชัดๆใหม่เมื่อกี้แนมบ่เห็นนะครับ นี่ครับเบิ่งขนาดของตัวปลานะครับเด้อ นี่ขนาดซ้ำตัวนี้ก็ตัวงามๆแต่ตัวนี้ ตัวน้อยไปไหนนะพ่อเนาะ
มันปลาขึ้นหากินในแหนกับส่วนใหญ่กับตัวน้อยตัวใหญ่ซ้ำนี่ล่ะ นี่ก็คิดว่ายังใหญ่สุดแล้วล่ะอันปลาหาอะไรสัวปลาน้อยในแหน บ่คือถ้าเฮาไปดักในน้ำเลิกล่อถ้ายิงปลาโดได้มันสิพอตัวใหญ่ๆ
ตัวนี้ก็ด้นเติบนะพอสองตัวนี้
ตกเข้า2 ชั่วโมงแล้วมั้ง
2 ชั่วโมงกว่าแล้ว
2 ชั่วโมงกว่า กลับเลยบ่
เบิ่งตัวต่อไปดีกว่า
ต่อไปอีก
เอามัน คุ้มหมดละ มาไกลเหลือ แล้วต้องได้ย่างไปเบิ่งฟังพุ่นอีกพี่น้องฟังพุ่น ว่าสิมีโตขึ้นแน่ๆคือเมื่อกี้อีกบ่นะครับก็ขึ้นแบบเมื่อกี้เนาะโอเคเลย
มันก็ขึ้น
ยิ่งง่ายดี อยู่ข้างบน
บ่มีคนไปผ่านมันแล้วมันก็เลย หาขึ้นกินแน่ๆ
พี่น้องครับ ห่างจากหันมานี่ด้นคัก เดี๋ยวสิสรุปแต้มอีกทีนึงเลยดีกว่านะครับ ถือแต่ถุงซื้อก็ได้ ว่าจากหันมานี่เพิ่นได้ทายพ่อเถื่อ นั่งด้นแห้ง
นั่งต่อไปอีกเป็นชั่วโมง
วันนี้มาเขา3
ตก
ชั่วโมงกว่าๆอีกเลย
ได้เท่านี้แล้วคือ พอกลับแล้วล่ะ จังไดก็ซ้ำนี่ก็เอา ได้2 โต
เดี๋ยวต้มมาละ
ครับ จังไดก็ฝากพี่น้อง ติดตามช่องหนุ่มอ้นอีสานยุคใหม่นะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้หนุ่มอ้นกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำแน่ นะครับ
แล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งด้วยครับเด้อพี่น้องจังสีบ่ได้พลาดการแจ้งเตือนครั้งต่อไปเวลาผมลงคลิป แล้วคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ